สวัสดีครับ วันนี้มาโม Channel นะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Sword Fighter นะครับ อู้ ตีตีตีอุ้ยทำไมอุ้ยเฮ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 ้ย การกดคลิกของเรามันช่วยอืมโอ้โห เนื้อเลือดหนึ่งพันอ่ะ โอวอร์ดเออโอวอร์ดดูเหมือนดี เนี่ย power สอง เออเออ เอาให้ continue เหรอรู้แล้ว power เราเยอะแล้วอะ ตีเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เราให้ตีเจ้าตัวนี้ใช่ไหม อู้ damage แรงมาก Bone Dagger Bone Dagger อันนี้ Bone Dagger อีก เอาออกดีกว่าปะ Bone Dagger Bone Dagger power สาม damage แรงกว่า ฮันก็ออกเลยออก ทำ damage เราไม่ได้เลยมันว่าออกจะทำ damage เราได้เลย นี่ซื้ออันแรกหรอ อ๋อ Stone Sword Stone Sword power หกอู้ Stone Sword power หก อันเนี้ย กด E นี่อ่าเปิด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  เอ้ยทำไมตาโตขนาดนี้ ไม่ไม่ได้ โอ้โอ้ สองนัดเอง อืมนอนตีรัวรัวตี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 อืมเลือดระบบรัวมาก Stone Sword อันเดิม อู้อะไรน่ะ Dark King เหรอเป็น king จริงเหรอเดี๋ยวตีอะไรอืมกระเด็นกระเด็นไปซะ กระเด็นไปซะ โอ้โห โอ้โหอึดมาก power เรามีไม่พออ่ะ ยิ่ง power เราเยอะยิ่งตีมัน damage แรงใช่ไหมอือหือตีสองตัว เราเก่งนะ ตีสองตัวเลยอืมอืมออกตาย นิวอู้อันนี้แรงมาก อู้ใช่ อือหือ damage แรงแล้วเนี่ย แรงมาก อู้อะไรเนี่ย น่าจะของดีๆ epic ได้รับ epic บวก power เจ็ดเหรอ ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วก็จะได้ของดีมากๆแน่ อ่าเอา เอา แยกอีกอะ แยกอีก เอาคุณส่องเหลือง อู้ ล้านกว่า เพื่อนตี damage หมื่นกว่าหมื่นกว่าจะสู้ล้านกว่าได้นะ ห้าแสนกว่า อือหือรัวรัวรัวมตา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 มช่วยกันเพื่อนช่วยกันเชื่อเราช่วยกันได้โปรด ยิ่งได้ power เยอะยิ่งดีนะ เอา เพื่อนได้นั้นเฉย teleport เอา ตรงนั้นอีก อ่ะกลับไปจุดเริ่มต้นแต่ยีฟ้าฟัน นาเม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 ดาจะจะได้ได้ได้แรงขึ้น ให้แหละ คุณยุ่งกันนะ ออกนัดเดียวตายอืมอืมอืมสามนัดตาย อะไรเนี่ย ทำไมเราถึงระดับอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เออลิกินารี คุณ power เยอะมากลิกินารีแล้วก็ ไป กดไลค์กดไลค์กดไลค์เทพเจ้าชอบเหรอ rebirth rebirth อะ เอ้ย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  พูดได้ห้าหมื่นแล้ว ไม่ได้ไม่ได้จะขายไม่ได้จะขาย cancel cancel คลิปปิด ต้องขายบ้างแหละขายขาย ขาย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  uncommon ขายหมดเลย uncommon ไม่ดี อ่ะแล้วก็ไปที่จุดเริ่มต้นด้วยการตาย เกมนี้ต้องฟันตลอดนะ damage จะได้ขึ้นชอบ มีความ power powerful จ้อง จ้อง เมื่อกี้จ้องแล้วมันแบบ หาย ไปไปไป ให้เปิดซองเอก่อน เออ เออเออเออ ได้เบบี้โกเลมเหรอ โอ้ ดีแฮะ เบบี้โกเลม โอ้ เบบี้โกเลมก็ต้องสู้กับตัวโกเลมตัวเดียวกันสิ อ้าว นี่โกเลมนะ โกเลมสวัสดีโกเลม อ้าว ตาย อ้าวอ้าว โอ้ยถึงหมื่นไปก่อนถึงจะตีตัวนี้รอบเดียวได้ แล้วก็จะเก่งขึ้น ย้อนรอบเดียวแล้ว เย้ พี่เป็น ที่ดีที่สุด จ้า ตีเพื่อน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  ผมอยากรู้ว่า เขาจะบอกอะไรบ้างได้ไหม มันต่อยเร็ว มอนเดกเกอร์สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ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  วันนี้อีกแล้ว เยอะเกิน วิ่งได้สามเก้า power ไม่จะตายสักที โอ้น่าจะ เกือบเกือบสิบนาทีแล้วนะครับเนี่ย แมวตาโตมาก ต้องตีตัวนี้นะ เพื่อนมาช่วยนะ อ่าสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามสี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ วัดเดอะมันก็เท่ากันนี่ ได้ชักเกอร์ของเพื่อนจัง โอ้โห อันนี้ อยาก อยาก confirm มากตอนนี้พอ โอ้โห แพ็คห้า วัด เดอะ แพ็คห้า อือหือต้องซื้อแพ็คห้าจริงเหรอห้าจะไปนี้ได้เลยโอ้โหยากจริง โซนวอร์ด โอ้นั่นคืออะไร เออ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  ทีนี้นับก็จะได้เห็นหน้าตัวเองไปด้วย ดี พี เอส เราตอนนี้ โอ้โห แสนกว่า ดี พี เอส น้อยลง ดี พี เอส เพิ่ม ดี พี เอส เพิ่ม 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 อย่าตีข้านะ ข้าตีนายอยู่นะ เออเออ อ่า นะครับ จากคลิปนี้ก็พอก่อนนะ เพราะว่าผมก็ฟ้ามาได้นึงแต่ยังไม่ถึงด่านนี้เลยนะ เป็นแบบโครงกระดูกนะ เป็นถ้ำของโครงกระดูกครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมวง channel ใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ